สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับครูอธิปัตย์คงเพชรศักดิ์นะครับในรายวิชาพละศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะครับในหัวข้อลักษณะของกิจกรรมนันทนาการหลักการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการนอกโรงเรียนครับ สำหรับการเรียนในวันนี้นะครับนักเรียนก็จะสามารถเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการนอกโรงเรียนและนำหลักการแนวคิดนะครับไปปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและสังคมครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับข้อที่หนึ่งเลยนะครับนักเรียนสามารถอธิบายลักษณะของกิจกรรมนันทนาการได้นะครับข้อที่สองนะครับนักเรียนสามารถเขียนวิเคราะห์หลักการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการนอกโรงเรียนได้นะครับข้อที่สามนะครับนักเรียนเห็นความสำคัญนะครับของการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการ อ่านะครับนักเรียนนะครับทราบหรือไม่ว่ากิจกรรมนันทนาการคืออะไรครับ อ่าเยี่ยมมากเลยครับก็เป็นกิจกรรมนะครับที่นักเรียนเนี่ยทำในเวลาที่ว่างนะครับแล้วก็ เป็นกิจกรรมที่ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของหน้าที่หรือว่าเป็นอาชีพนั่นเองครับ ต่อมานะครับในเวลาว่างนะครับนักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมอะไรบ้างครับ ดีมากๆนะครับบางคนเล่นกีฬาใช่ไหมครับบางคนเล่นบาสเกตบอลนะครับบางคนชอบไปดูหนังฟังเพลงนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับลักษณะของกิจกรรมนันทนาการกันนะครับ ลักษณะของกิจกรรมนันทนาการนะครับข้อที่หนึ่งนะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับที่ทำในเวลาว่างนะครับซึ่งเป็นเวลาที่ตนเองเนี่ยว่างจากการเรียนนะครับหรือว่าการประกอบอาชีพนะครับหรือว่างจากภารกิจส่วนตัวนั่นเองครับข้อที่สองนะครับก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอาชีพนะครับหรือเป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัตินะครับ ข้อที่สามนะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับที่ไม่มีใครบังคับให้ทำนะครับแต่ว่าเราเนี่ยทำด้วยความสมัครใจนะครับความพึงพอใจของตนเองนะครับข้อที่สี่นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ก่อให้เกิดโทษต่อผู้กระทำนะครับหรือว่าผู้อื่นนะครับหรือว่าเป็นกิจกรรมอบายมุขนั่นเองครับ ข้อที่ห้านะครับเป็นกิจกรรมที่ให้ประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งต่อสุขภาพกายนะครับจิตใจนะครับหรือว่าสังคมส่วนรวมครับ ข้อที่หกนะครับเป็นกิจกรรมที่ไม่ผิดกฎหมายครับหรือว่าขัดต่อศีลธรรมวัฒนธรรมแล้วก็ขนบธรรมเนียมอันดีครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับร่วมกันพิจารณาชื่อกิจกรรมต่างๆนะครับที่กำหนดให้นะครับแล้วก็ วิเคราะห์ว่ากิจกรรมดังกล่าวเนี่ยเป็นกิจกรรมนันทนาการหรือไม่นะครับหรือว่าไม่ได้เป็นกิจกรรมนันทนาการครับ กิจกรรมแรกนะครับก็คือการเล่นดนตรีนะครับนักเรียนคิดว่าการเล่นดนตรีเนี่ยเป็นกิจกรรมนันทนาการหรือเปล่าครับ อ่าถูกต้องครับเยี่ยมมากนะครับก็การเล่นดนตรีนะครับก็เป็นกิจกรรมนันทนาการครับ กิจกรรมต่อมาครับการว่ายน้ำนะครับนักเรียนคิดว่าว่ายน้ำเนี่ยเป็นกิจกรรมนันทนาการหรือว่าไม่ได้เป็นกิจกรรมนันทนาการครับ อ่าถูกต้องครับเยี่ยมมากเลยนะครับก็ว่าการว่ายน้ำก็เป็นกิจกรรมนันทนาการเช่นเดียวกันครับ กิจกรรมถัดมานะครับการเรียนหนังสือนะครับเป็นกิจกรรมนันทนาการหรือเปล่าครับ โอเคครับการเรียนหนังสือนะครับก็ไม่ได้เป็นกิจกรรมนันทนาการนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ทำในเวลาว่างใช่ไหมการเรียนหนังสือเนี่ยมันก็เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วนะครับ ต่อมานะครับการดูภาพยนตร์นะครับเป็นกิจกรรมนันทนาการหรือว่าไม่ได้เป็นกิจกรรมนันทนาการครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากเลยนะครับก็การดูภาพยนตร์ก็เป็นกิจกรรมนันทนาการเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากเราทำในเวลาว่างใช่ไหมครับ ต่อมานะครับเป็นการทำงานนะครับ นี้น่าจะชัดเจนอยู่แล้วนะครับการทำงานดีมากครับการทำงานไม่ได้เป็นกิจกรรมนันทนาการนะครับเนื่องจากชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหมครับ การทำงานเนี่ยไม่ได้ทำในเวลาที่ว่างนั่นเองนะครับ กิจกรรมสุดท้ายนะครับการเล่นการพนัน การเล่นการพนันนะครับไม่ได้เป็นกิจกรรมนันทนาการนะครับทั้งยังผิดกฎหมายอีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรทำเลยนะครับ เพื่อนะครับสรุปนะครับกิจกรรมนันทนาการนะครับก็เป็นการใช้เวลาว่างนะครับทำในสิ่งที่ตนเองสนใจนะครับแล้วก็เกิดความสุขนะครับซึ่งการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการนะครับก็ควรเลือกให้เหมาะสมกับเพศนะครับวัยสภาพร่างกายนะครับแล้วก็ความสนใจของตนเองนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะครับไม่ขัดต่อหลักศีลธรรมแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายด้วยนะครับ ถัดมาครูก็มีคำถามเล็กน้อยนะครับกิจกรรมนันทนาการนอกโรงเรียนนะครับที่นักเรียนเข้าร่วมล่าสุดนะครับคืออะไรครับ อ่ามีคนไปปลูกป่าชายเลนมาใช่ไหมครับดีมากเลยนะครับ แล้วเพราะอะไรครับนักเรียนถึงเข้าร่วมกิจกรรมนั้นนะครับ โอเคนะครับนักเรียนรู้สึกว่าอยากจะ พัฒนาสิ่งแวดล้อมให้มันดีขึ้นนะครับดีมากเลยต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับหลักการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการนอกโรงเรียนกันครับ ข้อที่หนึ่งนะครับความรู้ความสามารถและความถนัดของตนเองนะครับเราก็ควรเลือกนะครับเข้าร่วมกิจกรรมที่เหมาะสมกับความรู้ความสามารถและก็ความถนัดของตนเองครับเพราะจะทำให้สามารถประกอบกิจกรรมนั้นได้เต็มที่นะครับเกิดความพึงพอใจแล้วก็ไม่เบื่อหน่ายนะครับเช่นบางคนนะครับชอบเล่นกีฬาใช่ไหมครับเราก็เล่นกีฬาได้อย่างไม่เบื่อหน่ายนะครับรู้สึกว่าเล่นกีฬาแล้วมีความสุขนะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยนะครับบางคนอาจจะชอบฟังเพลงนะครับฟังเพลงแล้วมีความสุขไม่เบื่อหน่ายนะครับ ข้อถัดมาข้อที่สองครับสุขภาพทางกายนะครับควรเลือกเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการนะครับที่เหมาะสมกับสภาพร่างกายนะครับเพราะว่าจะช่วยส่งเสริมทั้งสุขภาพนะครับทางกายครับแล้วก็สุขภาพจิตด้วยนะครับส่วนกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมกับสุขภาพทางกายนะครับนอกจากจะไม่เกิดประโยชน์แล้วนะครับยังเกิดโทษด้วยนะครับเช่นคนที่เป็นโรคหัวใจเนี่ย โรคความดันโลหิตสูงนะครับถ้าออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาที่ออกแรงมากนะครับก็จะทำให้เกิดอันตรายอย่างยิ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำกิจกรรมอะไรนะครับเราควรดูว่าร่างกายเราไหวไหมนะครับสุขภาพเราสามารถทำกิจกรรมนั้นได้ดีหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น ถ้านักเรียนเลือกกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมกับตนเองเนี่ยมันก็อาจจะเกิดโทษขึ้นได้นะครับ ข้อถัดมาข้อที่สามนะครับความเหมาะสมกับเพศและก็วัยครับกีฬาบางอย่างเนี่ยเหมาะสมกับเพศชายนะครับเนื่องจากต้องมีการปะทะนะครับการเย็บปักถักร้อยนะครับก็อาจจะเหมาะสมกับเพศหญิงนะครับกีฬาฟุตซอลเนี่ยก็ไม่เหมาะกับผู้สูงวัยนะครับเนื่องจากว่ามันมีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วนะครับมีการปะทะนะครับผู้สูงอายุที่มีสุขภาพร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรงเนี้ยก็แล้วเนี่ยก็อาจจะบาดเจ็บได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นมันอันตรายนะครับต้องดูว่ามันเหมาะสมกับเพศกับวัยของเราหรือเปล่านั่นเองนะครับข้อที่สี่นะครับสังคมประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมนะครับควรเลือกกิจกรรมนันทนาการนะครับให้เหมาะสมกับประเพณีนะครับวัฒนธรรมท้องถิ่นหรือสังคมที่อาศัยอยู่นะครับถ้าเราทำอะไรผิดประเพณีไปเนี่ยคนอื่นในสังคมก็อาจจะมองเราไม่ดีถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ควรจะดูด้วยว่าเรา ทำกิจกรรมที่เหมาะสมกับสังคมประเพณีและวัฒนธรรมในสังคมนั้นๆไหมนะครับ ต่อมานะครับข้อที่ห้านะครับสภาวะแวดล้อมนะครับควรพิจารณานะครับทาง สภาวะแวดล้อมนะครับเช่นไม่ควรเล่นกีฬากลางแจ้งขณะที่มีอากาศร้อนมากนะครับแล้วก็แสงแดดร้อนจัดนะครับไม่ควรลงไปว่ายน้ำนะครับในแม่น้ำลำคลองนะครับในทะเลที่มีช่วงฤดูฝนนะครับที่ น้ำอาจจะไหลเชี่ยวนะครับคลื่นลมแรงนะครับเพราะอาจจะเกิดอันตรายได้ตรงนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับถ้าเราทำกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมกับสภาวะแวดล้อมเนี่ยเราก็อาจจะเกิดอันตรายต่อชีวิตได้เลยนะครับ ข้อที่หกนะครับสถานที่และโอกาสนะครับกิจกรรมนันทนาการที่เลือกนะครับก็ควรเหมาะสมกับสถานที่และก็โอกาสนะครับเช่นการทัศนศึกษานอกสถานที่นะครับก็ควรทำในฤดูร้อนนะครับไม่ควรท่องเที่ยวทะเลในฤดูฝนนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดพายุมีคลื่นลมแรงนะครับทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยเนาะ นะครับถัดมานะครับข้อที่เจ็ดนะครับฐานะทางเศรษฐกิจนะครับกิจกรรมนันทนาการบางชนิดเนี่ยอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับเช่นการตีกอล์ฟใช่ไหมครับก็มีค่าไม้กอล์ฟที่ค่อนข้างแพงนะครับต้องเช่าสนามนะครับก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับการท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับแน่นอนมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับการสะสมของที่มีราคาแพงนะครับบางอย่างมันก็ค่อนข้างมีราคาแพงเพราะฉะนั้นเราก็ควรดูว่าฐานะทางเศรษฐกิจของเราเนี่ยสามารถทำกิจกรรมอะไรได้บ้างนะครับโดยที่เราเนี่ยไม่เดือดร้อนนะครับ ข้อที่แปดนะครับประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมนะครับกิจกรรมนันทนาการที่เลือกนะครับควรเป็น กิจกรรมที่มีส่วนช่วยบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมครับแล้วก็ชุมชนด้วยนะครับเช่นการทำความสะอาดสถานที่นะครับ สาธารณะนะครับการช่วยเหลือผู้ประสบภัยธรรมชาตินะครับการช่วยพัฒนาชุมชนนะครับบางทีเราอาจจะรวมกลุ่มกันไปเก็บขยะในชุมชนใช่ไหมครับมีการปลูกป่าชายเลนนะครับซึ่งมันเป็นประโยชน์ต่อ ชุมชนนะครับเป็นประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสภาพแวดล้อม ในสังคมด้วยนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นกิจกรรมนะครับให้นักเรียนนะครับเลือกกิจกรรมนันทนาการนอกโรงเรียนที่นักเรียนสนใจมากที่สุดหนึ่งกิจกรรมนะครับแล้ววิเคราะห์ว่ากิจกรรมดังกล่าวเนี่ยสอดคล้องกับหลักการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการนอกโรงเรียนนะครับอย่างน้อยสี่ข้อพร้อมระบุเหตุผลนะครับ อ่ะอันนี้เป็นตัวอย่างคำตอบนะครับกิจกรรมนันทนาการนอกโรงเรียนที่สนใจนะครับอ่ามิก็ตอบมาว่าไปเดินและวิ่งออกกำลังกายกับครอบครัวนะครับที่สวนสาธารณะนะครับในวันหยุดที่มีอากาศแจ่มใสนะครับจะสอดคล้องกับหลักการข้อที่สองนะครับสุขภาพทางกายนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมนะครับที่ทำให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ถัดมานะครับสอดคล้องกับข้อที่สามนะครับความเหมาะสมกับเพศและวัยนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ปฏิบัติได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ถัดมานะครับก็สอดคล้องกับข้อที่ห้านะครับสภาวะแวดล้อมนะครับเพราะว่าเป็นช่วงที่อากาศแจ่มใสนะครับเหมาะกับกิจกรรม ข้อสุดท้ายนะครับสอดคล้องกับข้อที่หกนะครับสถานที่และโอกาสนะครับเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะสมกับการทำกิจกรรมครับ สรุปนะครับการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการนอกโรงเรียนนะครับสามารถตัดสินใจเลือกได้จากความถนัดต่างๆนะครับสุขภาพร่างกายเพศและวัยของตนเองนะครับหรือเป็นกิจกรรมที่เหมาะสมกับ วัฒนธรรมในท้องถิ่นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมนะครับสถานที่ในการปฏิบัติกิจกรรมนะครับโอกาสที่เหมาะสมนะครับและค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับถ้าหากกิจกรรมที่เลี่ยงนะครับเป็นประโยชน์ต่อสังคมด้วยแล้วก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนนะครับอย่าลืมนะครับเอ่อต้องดูว่าเราสามารถทำกิจกรรมอะไรได้นะครับเราชอบอะไรนะครับกิจกรรมอะไรเป็นประโยชน์แล้วก็สถานที่แล้วก็สภาพแวดล้อมต้องเหมาะสมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็พบกันในโอกาสถัดไปครับสวัสดีครับ